น้ำตาล
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ พ้อกับแม่ครัวบ้านนอกสิยำข้าวปุ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้น้องยำ น้องยำเนาะค่ะแม่ครัวบ้านนอก สิเป็นผู้พากย์ <laughs> แต่เตรียมเครื่องไว้เบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องเตรียมไว้เบิดซุอย่างซุแนว ยำ
ยำขนมเอ้ยไม่ใช่
ทำน้ำ
ลาบ
ลาบโอ้ยว่าผิดนะคะ
ลาบขนมจีน
เอาข้าวคั่วมาด้วยตรงนะจะลาบขนมจีนค่ะพี่น้องไม่ใช่ยำนะคะขอประทานอภัยนะที่พูดผิด ถ้าไม่ผิดไม่ใช่แม่ครัวบ้านนอกนะคะ แม่ครัวบ้านนอกจะผิดประจำ พยายามแล้วแต่ยังผิดอยู่ค่ะ จะลาบนะคะอ่ะ ถ้าลาบก็ต้องใส่ใบสะระแหน่ด้วยสิมันถึงจะหอมเนาะ
เออใบสะระแหน่เขาบ่มี
มี ใบสะระหนงสะระแหน่ เขาก็บอกมีอยู่นะ เออ เราว่ายังไง นี่ อ้าวแอนจ๋า
มีบ่
นี่อยู่ แต่ว่ากสิบ่ค่อยสวยรู้บันไดเนาะพี่น้องบ่ได้ไปตลาดเนาะพี่น้องเลย
ของเก่าอะไรอยู่ในตู้เย็น เอาไปลง
แล้วก็ ใส่ได้อยู่นะพี่น้องเอาเพราะใส่ได้เนาะ บ่ได้ไปตลาดเช้านี่ เนาะค่ะพี่น้องสิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสิบ่งามปานใดเนาะ
เฮ็ดน้ำปรุงมันก่อนเด้อ
เอา ไปหาน้ำปรุงเลยค่ะ
ปรุงก็
ค่ะ
ใส่ น้ำนัวลงไปหน่อย
ค่ะ ดูคนทำด้วยนะคะจะได้ มีรสชาติ
นะ
นะคะ
<laughs> โอ้ยบ่ต้องทายคนทำดอกป้า
ถ่ายหน่อยนึงเนี่ยค่ะคนทำ
โอ้โอ้โอ้ย นี่เอาน้ำต้มสุกใส่หน่อย
ให้ดูหน่อยนึงเดี๋ยวเขาจะบอกว่าไม่เห็นหน้าเห็นตาคนทำหน้าแม่ครัวบ้านนอกก็เห็นแล้ว อันนี้เขาก็บ้านนอกเหมือนกันแต่บ้านนอกในกรุงนะคะ
ปลาหน่อยหนึ่งนะคะ
ไปใกล้ไหมคะพี่น้อง
บักนาวลงใส่
เดี๋ยวไปใกล้ๆนะพี่น้องนะ
เบิ่ง
ค่ะใส่น้ำมะนาวนะคะ บอกไปน้ำก็ได้ผู้เห็ด ใส่น้ำมะนาว ใส่ปลาร้าไปแล้วนะคะพี่น้อง
อันนี้ปรุงน้ำยำนะคะ
กะเอาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
กะเอา
บ่มีแบบว่า คือแต่ละบ้านนี่กินบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะกาไผกาเผือก
เม็ดมันลงไปหน่อย
<laughs> กาเอานี่บ้านเฮากินจังซี่เฮาก็สิเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่กินปลาร้าใส่แต่น้ำปลา ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่กินปลาร้า เดี๋ยวมื้อหลังแม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดยำอีกแบบนึงให้เบิ่งค่ะ ยำแบบ ใส่ปลาดุกฟูเนาะค่ะพี่น้องเนาะใส่ปลาดุกฟู เดี๋ยวอาจสิเร็วๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวให้หลานมาก่อนหลานไปเที่ยวอยู่เนาะหลานมากินปลาดุกฟู นะคะพี่น้อง
เมนูปลาดุกฟูใช่ไหม
เดี๋ยวทอดปลาดุกฟูเดี๋ยวย่างปลาดุก ก่อนจะกลับ เมืองบางนา <laughs> ตอนนี้อยู่เมืองอะไรนะ
ประเวศค่ะ
เมืองประเวศ
สวนหลวงประเวศค่ะ
<laughs> สวนหลวงประเวศ นะคะ ใส่พริกใส่อะไรนะ
เดี๋ยวก่อน
ใส่พริกป่นลงไปนะคะ
ปนเอาน้ำตาล
น้ำตาลจักหน่อยค่ะพี่น้อง
เฮาบ่ได้ไอ้ต้มน้ำตาล
บ่
ใส่จังซี่ล่ะ
เป็นหยังแซงสี่ก็แซ่บคือกัน ส่วนขนมจีนลวกน้ำร้อนเรียบร้อยนะคะสะอาดพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วหน่อยนะคะเป็นลาบนะคะ
เป็นลาบ แซ่บแซ่บ แซ่บไปน้ำกัน
คนเส้นที่หลังเดี๋ยวเส้นมันสิอืดแต่มันบ่อืดดอกล่ะเฮาลวกแล้วนะ
บ่อืดดอก
นี่ใส่ไปเลย
ใส่เครื่องลาบไปเลยค่ะพวกหอม ใส่ขนมจีนลงไปนะพี่น้องใส่ลงไปเลย บังพี่น้อง
บังบ่ค่ะ
บ่เอ่ยพี่บัง จังสี่ล่ะ
มีหมูยอมีหมูยอกับ
เราให้เห็นใกล้ๆนะ หมูยอกับปลาทูทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยใส่เครื่องเน้นๆเครื่องเน้นๆนะคะ
หมูกับบัง
ทำกินเองก็ เน้นๆทำขายก็เน้นๆแต่ยังไม่ได้ขายนะคะยังไม่ได้เปิดร้านนะคะ
แต่เมนูนี้เราก็ยำกินบ่อยอยู่แต่เรายังไม่เคยทำคลิปเนาะ
<laughs> ทำคลิปแต่ไม่ได้ นะคะยังไม่เคยเนี่ยอร่อยนะคะ
อาทิตย์ละครั้งค่ะยำ
<laughs> อาทิตย์ละครั้งยำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube นะคะ แม่ครัวบ้านนอกค่ะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ
นี่นะคะนี่นะคะ
ช่อง พิมพ์ช่องเขา
ปลาทูเป็นตัวตัวนะคะเนี่ย
ช่อง พิมพ์เข้าไปช่องแม่ครัวบ้านนอกนะคะ
เดี๋ยวนะชิมก่อน
แต่ข้างหน้าอาจจะมีชื่อช่องหนูพรศรีสง่าแต่ว่าเป็นแม่ครัวบ้านนอกนั่นแหละค่ะนะคะ
ต้มบะเดียวนะ
พิมพ์แม่ครัวบ้านนอกก็ ชิมดูสิคะว่าอร่อยบ่ มันบัง
อร่อย
อร่อยเขาบอกอร่อย
แซ่บ
แซ่บแล้วใช่ไหมนัว ใส่จานเลยค่ะใส่จานเลย
พอเรา
จะพักหน่อยนะคะ
ผัก
เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
คือเท้า
บ่เป็นอย่างตักใส่จานเนาะค่ะ ใส่ไปเลยใส่จาน ใส่ไปเลย นะคะพี่น้อง ใครอยากไปกินค่ะพี่น้องบ้านนี้ กินกับผักกินกับผักคือลาบเขาแล้วค่ะพี่น้องเนาะนี่
ไอ้ผักอันนี้เขาปลูกเองด้วยจ้าผักไอ้ watercress อะค่ะ
ผักเนี่ย watercress watercress
เห็นบ่ watercress โอเค
<laughs> มีไข่ต้มน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
มีไข่ต้มด้วยจ้า
เนาะค่ะพี่น้อง
จานก็ไม่หน่อย
จานก็หน่อยบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ จานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ
โอเค
ค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ ก็เนาะค่ะก็จะจบแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกนะคะ ยำ ลาบขนมจีนนะคะลาบใส่หยังกะเบิ่งในคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่หวงนะคะบ่หวงเด้อสิ เฮ็ดกินก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องไปละค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ